ส่วนความเคลื่อนไหวที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงในช่วงเช้าวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่ายังคงมีการเผายางรถยนต์ตู้ควบคุมการจราจรของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะคะรวมไปถึงเผารถขยะเพิ่มเติมอีก1คันนะคะและในช่วงเช้าวันนี้สิ่งที่ได้ยินชัดเจนคือเสียงปืนที่มาจากตึกสูงไปติดตามจากคุณชาติพัฒนกุลการกิจรายงานจากที่นั่นนะคะสวัสดีค่ะคุณชาติคะ
ครับสวัสดีครับบรรยากาศบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับณตอนนี้นะครับมีแต่กลุ่มควันนะครับปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการเผายางรถยนต์อย่างต่อเนื่องและมีตรงยางรถยนต์นี้ที่ถูกเผานะครับก็อยู่บริเวณรอบๆบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับและในขณะนี้ก็มีการเผาป้อมตำรวจนะครับที่อยู่บริเวณสามเหลี่ยมแดงมีการเผารถเก็บขยะเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับสถานการณ์ณจุดนี้ตรงนี้นะครับค่อนข้างตึงเครียดพอสมควรนะครับดูไปแล้วไม่แตกต่างเหมือนสมรภูมิรบในสงครามนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมกระจัดกระจายอยู่เป็นกลุ่มนะครับโดยการ พยายามตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ด้วยการจุดพลุจุดประทัดนะครับใส่เจ้าหน้าที่ทหารที่ตรึงกำลังตลอดแนวราชปรารภนะครับบริเวณซอยรางน้ำขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ทหารก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับมีการยิงปืนมายังกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นระยะเป็นระยะนะครับและเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่ามีเสียงปืนดังออกมาจากอาคารสูงของบริเวณแนวทหารด้วยครับ
ค่ะคุณชาติคะสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้กระจายตัวกันหรือว่ารวมตัวกันอยู่ที่ไหนคะ
กระจายตัวกันอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับประมาณไม่เยอะนะครับ10
ค่ะ
คน 20 คนนะครับตอนนี้จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็บริเวณใต้สะพานแยกสามเหลี่ยมดินแดงนะครับแล้วก็มีสื่อมวลชนทั้งของต่างประเทศนะครับแล้วก็สื่อมวลชนไทยก็มารวมตัวกันอยู่ตรงบริเวณจุดนี้นะครับตรงจุดนี้เองสภาพถนนมีแต่ซากปรักหักพังเศษไม้
ค่ะ
เศษกระจกนะครับแล้วก็มีสภาพยางรถยนต์ที่ถูกเผาไหม้แล้วก็ วุ่นวายแล้วก็ตึงเครียดพอสมควรนะครับทันทีที่เวลามีกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่าเดินผ่านบริเวณข้ามบริเวณทางแยกนะครับก็จะมีเสียงปืนดังมาจากฝั่งทหาร
ค่ะ ค่ะ
อย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับ
ค่ะคุณชาติคะสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะสามารถทำได้คล่องตัวไหมคะบริเวณซอยรางน้ำบริเวณนั้นนะคะ
ณตอนนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับณตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับแต่
ค่ะ
อย่างที่ผ่านมาอย่างเมื่อวานนี้นะครับเวลามีผู้กลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่าประชาชนก็ดีรวมไปถึงนักข่าวที่ถูกยิงบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
การเข้าไปช่วยเหลือหรือว่านำตัวออกจากสถานที่จุดเกิดเหตุเป็นไปความยากลำบากนะครับเนื่องจากว่า ทางทหารเองนะครับไม่ทราบว่าอาจจะเกิดมีความระแวงตัวหรือเปล่าว่าไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่ามีอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพหรือว่านี่เป็นสื่อมวลชนนะครับเพราะว่าพวกเราก็อยู่ปะปนกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็อาจจะให้เกิดการเข้าใจผิดแล้วก็การเข้าไปช่วยเหลืออย่างภาคเนชั่นเนี่ยก็ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับกว่าที่
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่จะนำตัวออกมาจากพื้นที่จุดเกิดเหตุได้ครับ
ค่ะอยากให้คุณชาติช่วยเปรียบเทียบสถานการณ์นะคะในช่วงตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายลงไหมคะสำหรับที่บริเวณจุดนั้นนะคะ
ตรงจุดนี้นะครับผมว่าณตรงนี้เองน่าจะค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าเมื่อวานนะครับแต่ด้วยสภาพที่ตรงจุดนี้เองแม้ตรงจุดนี้จะไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับแต่กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณใต้ทางด่วนสัตว์ดินแดงนะครับตรงนั้นจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ซึ่งตรงบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงไปตรงใต้ทางด่วนสัตว์ดินแดงนี่ก็ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นครับคือถ้าเกิดอะไรมีอะไรขึ้นบริเวณนี้กำลังส่วนหนึ่งก็อาจจะมูฟมาช่วยเหลือกลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณนี้ได้นะครับแต่บริเวณณตอนนี้บนท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมไปด้วยควันไฟที่เกิดจากการเผา
ค่ะ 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 การทำงานของสื่อในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จากการสอบถามนะครับทุกคนก็ไม่มั่นใจนะครับเกี่ยวกับว่าจะถูกยิงเหมือนเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บหรือไม่นะครับเพราะว่าในขณะนี้ได้พูดคุยกันนะครับก่อนที่จะลงพื้นที่ทำข่าวก็บอกว่าก็ต้องเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าทางทหารเองก็ไม่ได้แยกแยะว่าอันนี้เป็นสื่ออันนี้เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่าประชาชนเพราะว่าณขณะนี้ค่อนข้างที่ จะวุ่นวายพอสมควรนะครับดังนั้น
ค่ะ
การลงพื้นที่ของสื่อทุกคนเนี่ยก็ต้องมีการระมัดระวังตัวให้มากที่สุดนะครับแล้วก็แม้แต่ว่าสื่อข้ามไปเองก็ยังมีเสียงปืนหรือว่าบางครั้งมีบอทของแสงเลเซอร์ที่จากฝั่งทหารราชปรารภก็พยายามยิงมาทางของสื่อมวลชนเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเบื้องต้นสอบถามเพียงเท่านี้นะคะคุณชาติขอบคุณมากค่ะ